แตก
อบอุ่นจะมาเปียกเบิด
ครับเพราะว่าพี่น้องมาถ่าโดนนะครับค่ะสมกับที่ความคิดฮอดเฉยๆอยู่เอานอนอยู่หันนะโลก
เอานั่งนั่งอยู่หันละละ
อ่ะเดี๋ยวมาเพื่อเจ้าสีเพื่อสีเส้นก่อนพบกับนางเอกน้อยคนต่อไปครับนางเอกสาวเสียงดีน้องบีบุษกรครับ ยังอีหล่ามาพร้อมเสียงอีหยังมาพร้อมเสียงพินจี
สวัสดีค่ะ
ลองซอยกันเด้อพี่น้องเด้อลองซอยกัน ฝากไว้นะครับลูกสาวคนน้อยนะครับ นางเอกสาวเสียงดีน้องบีบุษกรนะครับ ลองน้ำกันเด้อลองน้ำกันเด้อ
งอยหินสามวานบึงการแดนงามคิดฮอดคนคิดฮอดคำผู้บ่าวผู้โกผู้เคยสัญญา วอนผู้อือลือนาคราชแห่งภูลังกาดึงจองหาเขาขึ้นมา ภูลังกา ลุตนอีลา แน่เด้อ
อ้าวพอน้ำกัน
ขอบคุณแม่แม่บ้านหลักสร้างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อยู่เทิงสะพานกับพ่อในเด้อพี่น้องเด้อ
จำได้ว่าอายจะได้ว่าอายครั้งหนึ่งที่เราเคยไปท่องแดนทำที่ภูลังกาเบิ่งหินสามวาจังหวัดบึงกาฬเมื่อปีผ่านมาในน้อบอกย้ำคำว่าฮักกีฬานาภูเอ ก็จำมาตื้อจากหน่อยแน่บ่เสียงปูนะคะนั่นนอนดกตะกอสัญญาคือแถมยังลอยกอดตลอดปองหินชักจนคนลือยามห่างกันเบอร์มือถือเปลี่ยนทุกอย่างเบอร์ทางติดต่อ หรือว่าลงไปในเมืองบางบอนจะไปยิงและแพ้กำหนดให้อยู่ตรงนั้นสั้นบ่ถ้าหากบ่แม่นแล้วอายเป็นยังเงียบได้แน่นอนก้อนหินสามพันยังอยู่เคียงกันพร้อมลูกแม่พ่อแต่น้องน้องก็ต่อจะจอบมารอว่าเบกายคิดฮอดว่าอายคิดฮอดว่าอายเมื่อนี้ประการทั้งหลายคนแห่ไปไหวผู้นาคาคงเหลือแต่อายแห่งจอบแห่งซอ ก็บ่เห็นมาจุดธูปบอกเสียงนาคาอย่าให้สัญญา อีล่าเป็นมาเลย ขอบคุณแม่แม่ทุกคนด้วยนะคะ หรือว่าอายลงไปในเมืองบางบอนถือไม่ยิงและแพ้กำหนดให้อยู่ตรงนั้นสั้นบ่ ถ้าหากบ่แม่นแล้วอายเป็นอย่างเงียบนานแท้นอก้อนหินสามบ้านยังอยู่เคียงกันพร้อมลูกแม่พ่อแต่น้องนั่งออกก็ต่อเดี๋ยวจะออกมารอว่าเบกายคิดพอบ่อายคิดฮอดบ่อายเมื่อนี้เบิ่งการทั้งหลายคนให้ไปไหวผู้นาคาคนสัญญาห่างคิดฮอดจังถิ่นภูลังกาจุดธูปบอกเสียงนาคาอย่าให้สัญญา อีลาเป็นมาเน ยังฟันแล้วก็พอแต่เจ้ายังฟันแล้วก็พอแต่เจ้ายังเหงาแห่งเสาบ่สวงแห่งเสาบ่สวงเอาเป็นห่วงแล้วมันก็ใจดำแท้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 ใจแท้แต่ไฟเดียวเดียวเราผ่านสุดไปหาของไม่ได้เราเซินที่ว่าเคยบ่อายเบาเราในได้เจะของนี่ลาเขาเรียกเขาละอายังใจตั้ง คิดฮอดความหลัง ที่ภู ลังกา ขอบคุณค่ะ
โอ้ ฟ้อนไปฟ้อนมากก็เมื่อยเด้พ่อได้เมื่อยก็มุโตเดี๋ยวนี้